น้อมรำลึกถึงพ่อหลวงของปวงชน ตอนสาม พระมหากษัตริย์ยอดกตัญญูที่สุดในโลก เรามาย้อนเหตุการณ์กลับไปในอดีตพร้อมๆกันนะคะ ทุกครั้งที่เราได้ดูข่าวในพระราชสำนัก และได้เห็นองค์สมเด็จย่าเสด็จไปที่ไหนก็ตาม มีเจ้าหน้าที่มากมายที่จะประคองท่าน แต่ทว่า องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงประคองพระมารดาด้วยพระองค์เอง พระองค์ทรงตรัสว่า ไม่ต้อง คนนี้เป็นแม่ของเรา เราประคองเอง ตอนเล็กๆ แม่ประคองเรา สอนเราเดิน หัดให้เราเดิน เพราะฉะนั้น ตอนนี้แม่แก่แล้ว เราต้องประคองแม่เดิน เพื่อเทิดพระเกียรติแม่ ไม่ต้องอายภาพที่ในหลวงทรงประคองแม่ เป็นภาพที่ประชาชนประทับใจ เอาไปติดไว้ที่บ้าน ได้กราบไหว้ ไว้เทิดทูนบูชา ได้สอนลูกสอนหลาน ให้เห็นแบบอย่างของความกตัญญูรู้คุณบิดามารดา และต่อมาเป็นเวลาเกือบสองปีก่อนที่สมเด็จย่าจะสิ้นพระชนม์ ในหลวงทรงเสด็จจากวังสวนจิตรลดา ไปยังวังสระปทุม ห้าวันต่อสัปดาห์ เพื่อไปกินข้าวเย็นกับแม่ ไปคุยกับแม่ ไปทำให้แม่มีความสุข ไปเติมความชุ่มชื่นหัวใจให้กับแม่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีงานล้นมือ แต่ทว่าพระองค์ทรงเสด็จไปกินข้าวเย็นกับแม่ ห้าวันต่อสัปดาห์ หนึ่งวัน พระองค์จะถือศีลแปดในวันพระ งดกินข้าวเย็นจึงไม่ได้ไปหาแม่ และอีกหนึ่งวันก็กินข้าวกับพระราชินี ครอบครัว หรือคนใกล้ชิด
อืมเพราะเห็นดอกไม้มันสวยเขาอยากให้มาในสวนเพราะเขาเห็นดอกไม้มันสวยหาดอกไม้อย่างนี้ก็มาไม่มีสวยมาก
ที่ป่าแฝกที่พาน
ผ่านตรงนี้
ใจ อยู่บ้านป่าแฝกจะสูงเท่าไหร่นี่มันส่วนนี้ไม่ถึงสี่
ถ้าไอ้เงานี่ ลึกลงไปหน่อย คือถ้าดินอยู่แค่นี้ก็เขาอยู่พื้นดิน แต่ว่าถ้าจมลงไป เริ่มจมแค่นี้สัก
อ๋ออันนี้ไปทำหลังคาบ้าน
ห้าเซนติเมตร แล้วค่อยๆค่อยๆเลิก
ไม่ใช่
ให้ให้ลึกลงไป
ไม่ใช่
อาจจะทนหนาวได้มากขึ้น
ใช่ลองลองใส่ข้าวดู
แต่สำหรับเมืองไทยนี่ไม่มีปัญหานะ ขึ้นไปพันเมตรพันห้าพันห้าร้อยเมตรก็ยังได้
แต่ถ้า ได้อยู่นะ
ไอ้ไอ้อย่างนี้ปลูกขึ้นไหม
อันนี้ไม่ขึ้นแล้วจะ
ฮะ
อันนี้มัน
แห้งแล้วแห้งแล้วจะ
ไม่ขึ้นแล้วนี่แห้งเลยอ่าฮะ
อันนี้สดๆเพิ่งปลูกมาวันนี้
ไม่ดูอย่างแน่ไอ้นี่ต้องขึ้น
อันนี้อายุประมาณหนึ่งปีที่ปลูกในถุงที่ถุงแล้วมันไม่ขยายไม่แตกกอมากเหมือนกับที่ในนา
อืม อ่ะ อะไร นี่อ๋อนี่ไปอยู่เรากัน
นี่อยู่ในถุง ในถุงใช่ไหม
นี่ไอ้นี่สำหรับทำหลังคาบ้านนะ
อันนี้ประโยชน์อันของของแฝกก็คือใบ
ไอ้นี่
มาทำหลังคาบ้านใช่ไหม
ถ้าทำหลังคาบ้านต้องเย็บอีกไหม
ไม่เย็บแล้วผู้ชาย
ฮะ
เอาไปมุงเลยผู้ชายพอแล้วผู้ชาย
เท่านี้พอแล้วเลย รู้สึกว่าจะทนกว่าจากจากนะ
ทนกว่าประมาณ สามสี่เท่าผู้ชาย
อ่า
เมื่อครั้งสมเด็จย่าประชวร ในหลวงจะไปเยี่ยมทุกวัน ไปประทับอยู่หลายชั่วโมง เพื่อให้ความอบอุ่นแก่แม่ แม่ เมื่อเห็นลูกมาเยี่ยม ก็หายป่วยไปกว่าครึ่ง ในหลวงจะก้มลงกราบ สมเด็จย่าจะดึงในหลวงเข้ามากอดแล้วหอมแก้ม หอมกลิ่นแก้มจากความกตัญญู หอมกลิ่นแก้มจากความดี หอมกลิ่นแก้มจากคุณธรรมของลูก และทุกครั้ง ในหลวงจะทรงเข็นรถของสมเด็จย่า ด้วยพระองค์เอง พระองค์ทรงตรัสว่า เราเข็นเองได้ นี่แม่ของเรา
นี่ อันนี้นี่นี่ นี่ตอนนี้แข็งแรงนะ แข็งแรงแล้ว แม่
นั่งได้นะ กระดูกเล็ก
นี่อย่างนี้อย่างนี้ นี่ไปเที่ยวได้นี่ นี่ จะพาเดี๋ยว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 
แต่ทางนี้เนี่ย
ถอยไปหน่อย ถอยไปหน่อยนี่ นี่
มาเรียนอย่างนี้
นี่
เอาช่วย
อ๋อ
พอแล้วล่ะ
นี่ นี่ จะทำหน้าที่ได้แล้ว
อ่า
สบายเลย สบายเลย ที่เราสอบเอ็กซ์ตร้าลา เต็มจอ
นี่ นี่
อ่า
นะ
มาเก่งกันดูดิ
นะ แม่รถเบามาก
อืม
ที่หมอเขาไม่ว่าอะไรนะ
ถามหมอ มีใครเป็นหมอ
หมออยู่นั่น หมอกลายเป็นช่างภาพไปแล้ว
นี่จอดที่นี่ไม่ยอมให้ไปไกล ถามหมอว่าอย่างไร ดู อ้าวเปิดประตูให้ประชาราษฎรได้ นี่ นี่แม่นี่สองนิ้วก็ไปได้ นี่เขา
แม่ก็มีทุกคน ได้จริง
ไอ้นรงค์เขาอยู่ทางโน้น
ให้ให้
ต้องมาอยู่ทางนี้
ให้ดูดอกก็
นะ ดูดอก
นี่ นี่ มันมาดูดอกนี่ เพราะคนนั้นก็ เขามา ขึ้นไปแล้วเขาไป นี่ ปลูกในเมืองไทยนี่ ที่ดอยตุง เป็นต้นที่หนึ่ง ก็เลยนึกถึงหนูเขา ไปดูด้วยเจ็บไปดูไปหาจนได้
ตอนนี้ก็แปลงให้ ทีวีหน่อย ทีวีหน่อยที่วัดไปทีวีหน่อย ก็ห้ามแปดสิบปี แข็งแรงกว่า แข็งแรงแข็งแรง
ในวันที่สมเด็จย่าสิ้นพระชนม์ ในหลวงทรงคุกเข่า ก้มลงกราบที่หน้าอกแม่ ตรงหัวใจแม่ ขอหอมหัวใจแม่เป็นครั้งสุดท้าย พระองค์ทรงซบหน้าตรงหัวใจแม่ นิ่งอยู่นาน แล้วกุมมือนิ่มๆของแม่ไว้ มือนี้แหละที่ไกวเปลูก มือนี้แหละที่ปั้นลูก สั่งสอนลูก จนได้เป็นกษัตริย์อันเป็นที่รักของประชาชนชาวไทย ชีวิตลูก แม่ปั้น
มาตอนหนึ่ง หมอเขาบอกมา แล้วก็โทรศัพท์มาบอกว่า สมเด็จท่านอาการไม่ดี ก็เลยไปเฝ้า ไปเฝ้าแล้ว ก็เห็นว่าอาการดีขึ้นบ้าง แล้วก็ท่านลืมพระเนตรท่านเห็นเออ กลับบ้านไปสักทีมา มาอยู่นานแล้วกลับบ้าน ก็กลับบ้าน แต่วันรุ่งขึ้นหมอก็บอกว่าไม่ดี ต้องเข้าโรงพยาบาล ในที่สุดก็เลยไปเฝ้าที่โรงพยาบาล เกือบทุกวัน และพระอาการก็ไม่ค่อยดีนัก เพราะว่าไม่ไม่มีทางที่จะถวายเยียวยา หมอก็ทำเต็มที่ ก็เยียวยาอะไรไม่ได้ จนสวรรคตแต่ว่าเมื่อสวรรคตก็ดีใจอยู่อย่างว่าลูกของท่านทั้งสองก็อยู่ด้วยจับพระหัตถ์อยู่ และหลานที่ท่านรักที่สุดเพราะว่าท่านเลี้ยงมาแล้วหลานนั้นก็เลี้ยงท่านมาก็มาจับพระหัตถ์ด้วยก็สามคน แล้วก็ท่านก็สวรรคตอย่างเรียกว่าอย่างสงบ สมเด็จท่านเคยรับสั่ง นานแล้วอย่างน้อยสิบปี รับสั่งว่าแม่นี่นะเกิดแก่มากนะจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วตายแล้วห้ามร้องไห้ ไม่ให้ร้องไห้เพราะเป็นของธรรมดา คนเราก็ต้องตาย ฉะนั้น ที่ท่านสิ้น และก็ได้เห็นความ รัก ความนับถือ ที่ คนทั้งชาติมีต่อท่านก็ปลื้มใจ ปลื้มใจว่ามีแม่ที่คนรัก ที่ถือว่าท่านเป็น เป็นสมเด็จย่า